สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่เกมเกมชินิแพ็เนาะคือปกติผมไม่ใช่เกมนี้แบบไม่อัดลงคลิปถึงทั้งสิ้สนฮะแต่ว่าพอดีไอเพลสล่าสุดที่เพิ่มเข้ามาในแพท1.1นึ่งจุด 1. 1. 1. นึ่นงนี่พอสมควรนะครับก็คือด้วยความที่เราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีบาลเล่นฮะเราก็เลยเล่นเพื่อจังวันไปเรื่อยแล้วทําให้แ,แต้มนับจนภัยมันขึ้นมาเวลมันเลเวลสี่สิบนะฮะแล้วก็มันก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่ครับ <c oughs> ผมโลกหานะครับ มอนก็อยู่ยทีวว่ววประมาณ70ต้นต้นๆแล้วดูทีมของผมนะครับอันนี้คือทีมที่ผมจัดเอาไว้เพื่อปราบบอสอันนี้คือบอสในเควสตัวน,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 นี้จะเป็นอ่าไม่สปอยแล้วกันนะฮะแต่ว่าถ้าใครเล่นถึงจุดนี้แล้วก็สามารถไปดูได้เป็นบอสก็คือเพื่อนรักเพื่อนเก่าเราเองนะฮะซึ่งเว70เกว่าแล้วเราโลก5แล้วด้วยความที่ว่าเราไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนในการขึ้นโลกแล้วเราไม่รู้ว่า บอสตัวนี้จะหหวขาดนี้นะบอสทําให้เวลของตัวละคผมมันจะประมาณนี้นะซึ่งถามว่าถ้าคนที่ไม่รู้เทคนิคนี้ผมว่าโดนบอสฆ่าตายได้เลยนะฮะอ่ะก็อย่างที่เห็นตัวละครผมไม่ได้โหดนะครับเวลประมาณเจ็ดสิบมีเครื่องมีเครื่องชิงเป็นดาเมจหลักนะฮะมีตัวหลักของเราเอามาทําท่าหินช่วยดาเมจนิดนึงแล้วก็มีบบาร่ามาฮิวให้ในทีมนะครับส่วนส่วนเอ่อ เชิงลินนี่เอามาเป็นตัวประกอบนะฮะคงผมไม่ค่อยได้ใช้อาจจะมาทำ o โอโรดบ้างแต่ก็คือเปลี่ยนกับเร็วๆอย่างเร็วที่สุดนะฮะสามตัว <3 S 1> นี้จะเป็นดามจหลักให้เราแต่ดามจหลักของเป็นเคอร์อชิงคัะเพราะทำดามจเร็วสุดนะฮะก็ประมาณนั้นก็ถ้าดูเซตตระกรลก,ก,ก็จะไม่ก็จะไม่มีอะไรเลยนะฮะอาวุธก็ง่ายๆฮะสี่ดาวโง่ๆเลยฮะอธแฟรก็ไม่มีอะไรมากครับผมมานี้ เดี๋ยวนะมันดูยังไงให้ให้มันเสร็จพับรวมนอกก็ถ้าดูสเตตัสดูสเตตัสโดยละเอียดเนาะมันมีเดี๋ยวนะผมจเนี่ยก็จะประมาณนี้นะฮะสเตตัสไม่ได้สูงอะไรเลยฮะถือว่าแย่ด้วยซ้ำนะฮะสำหรับคนที่ขึ้นโลก5แล้วเวลประมาณนี้ถือว่าอยู่อยู่ลำบากในการลงดังจากเพสนะฮะไปจนของเพสเลยนะครับฮะ โอเคเจนบอกเล่นแนะนำเวลสาหอย่างนี้จะจัดทีมนี้ไปสู้ลำบากนะฮะว้าここが黄金屋か？見た目も立派だけど中はもっと豪華だな。

มาสปอยเควสะไม่สปอยเควสเ,สเท่าไหร่มิโรนั่นซึ่งเควสตรงนี้คือเราจะมาที่เหมือนเงินเนาะอ่าแล้วก็โอเคแล้วก็เราจะมาตรงนี้ 案内人としての使命を果たしたのになぜ自ら渦中に飛び込むんだいん誰だ君たちがファデュイなら助行から報酬をもらえるかもしれないが残念ながら今の君たちはどこから話そうかなでも。 君たちファリュイの第十一位の執行ジョが欲するものはかな誰かの許しは取引やけ引きこ,こからはもう戦いだ戦いは <laughs> 女はモンドの君と戦うよりも強者に対してだが俺が執行モンドの時みたいにああやってみる君は俺に勝てない <laughs> よし君 จะเปิดมาบอสอย่เจ็บยาน,านายิง์ใส่เราน,นี่ยเปน,บบน,นซึ่ซถ้าเร์โดนทะมนเป็นประมาณนี้จะติดสลักษณ์ขึ้นมาตัวเราฮะซึ่งสัลันี้ทำให้เราโดนดาเมจของบอสแรงขึ้นเป็น1.5เท่าหรือโดยประมาณฮะวิธีการแก้คำสาปก็คือให้ไปอยู่แก้กําแพงฮะกราแพงของดานนี่นะฮะจะคอยลบคำสาปให้เราได้และทำให้โดนดัมเบิบอสเปิปด

実にいい力ょこれを試してみよ急がないは成長したようだ。 บอสจะท่าใหญ่แล bo ้วหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่้ยโอ้โหเจออีกแล้วไม่ต้องรีบฮะบอสตัวนี้ไม่ต้องรีบสู้ด้วยสตินะฮะสกิอาริ

ไม่ไต้เนี่ยรีบไปเฟสสายฟ้าเฟสที่เราจะตายก่อนนะถ้าบอสพุ่งมาแล้วเราโดนก็เหมือนเดิมหะก็แพงทนเดต้องเก่งจัเลยะพยายามเราบอสตัวกลางแพงฮะจะทำให้เราติดบับยาก

คือท่านี้พอใช้ไม่โดนเราเพราะว่าเราไม่ไมี้ทำมาล็อกเป้าแต่ได,าาถไดถ้ถ้าเราถ้าเราโดนล็อกเป้ามันจะตามเราเลยฮะไอ้ลูกศรมื่อกี้มันคิดกระแผงเอาไว้นะทุกคนอะไรจ้า <laughs> はっ はあその剣筋確かに面白いながここまでだ 案外やるねぇな劣勢を利用して戦獄の気柄に近づいた新兵みたいに慌てるなこんなの戦場のベテランにとってダサ飯前だではモラクスの神の心は俺が <laughs> <laughs> なるほど予想外だ まさか先客が君の方とはね ぺーだわ。 เดิมครับเสร็จเดิมจะมีกำแพงตรงนี้ช่วยเราอยู่นะเราให้ร้อยบอสจบปีเราดีกว่าไม่ต้องรีบรโอ้

いくよ。<laughs> นะห้าติดปฏิโทูช้าช้าช้าอุ้ยสกิุ้้ยทันไหมอุ้ยทันเดือบไปแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ถ้าโดนนี่คือแตกนะดีเหร เปิดมากเลยโอ้โหดิใช้ท่าใหญ่จังพี่้<า>ท่าที่ต้องอยู่ตรงพื้นที่ที่ไม่มีน้ำนะใจเย็น あっ

all right

骨がどうだ 好きな もしかしてねえかけちゃったかな

ตา no? ยจะบอกบลาแล้วกันไม่ตายก็ประมาณนี <IS Z> ้นะการซูบอตัวนี้แบบที่อาวุธไม่พร้อมของไม่พร้อมของไม่มีโมโตดอรินน่าต่อそろそろ落ち着かないと。さっきの魔王武装は体への負担が大きい。 よくよく考えれば君たちが先に神の心を奪う神の心の剣は君たちと無関係なんだろうそうだだから違うって言っただろう旅人今日君が見せた実力はモンドで宿女が君に下した評価よりもずっと強いどうしてかな <laughs> その様子じゃ心当たりはあるんだね パラン、<laughs> <laughs> 俺には言えないかどうやらこの好奇心は抑えておくしかないようだ君との戦いはとても良かったよ俺にとって強さを追求する者はみんな理解し合う友だ変わった価値観だなさて 今はそんな世間話は一旦置いて神の心がここにないのなら最初から先祖の巻き殻の中には損というより先祖の巻き自体目をくらますしあそれっておそらくねそれがさすが商業の都の守護神契約以外の小細工にも詳しいんだな となると予備プランを使うしかない予備プラン弱者に影響を及ぼすから本来だったら使いたくないんだけど所詮この世界は強さを追求する者の,のためにあるからねじゃそれにファーティスは手段を選ばないそれで「幸運閣の下で眠る魔人」を呼び覚ます魔人渦の魔人オセル มารินสงครามเดียวกันของれารินโมรัคซ์นี่แอสั้ก็ถ้าสูัวนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะก็ทุกคนก็ลองทำตามดูได้นะแต่ผมจะสบายหน่อยตองมีเครื่องชิงตรงที่มันสามารถบ้าวข้าไปตีได้เลยแต่ถ้าใครที่ไม่มีก็หาช่องว่างในการตีบอสแบบอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่เทคนิคการดบสกิลบอสก็จะประมาณนี้นะฮะนี่ขอแค่นี้แล้วกันนะฮะ F9 อยู่ใน